คือที่ว่ามันปวดจากไอ้ นอนเราก็ ลุกจากที่นอนตื่นขึ้นมาเป็นนะ เนี่ยนิ่มเลย ไอ้ข้างเนี้ยนะนิ่มมากกว่าอีก ข้างขวาเนี่ย เนี่ยดูดิยวบเลย แต่ว่าข้างขวานี่จริงๆมันทับเส้นมากกว่า <coughs> ให้ให้ประวัติว่า ตื่นจากที่นอน แล้วเป็นนะ จริงๆถ้าตื่นที่นอนเป็นมันจะไม่ไม่นิ่มขนาดนี้อันนี้ต้องแบบ มันค่อยๆไงพวกนี้มันจะเกิดจากการค่อยๆสะสมเพราะว่าให้ ทำงานยก ยกของไงมันจะค่อยๆเคลื่อน คือถ้าถ้า ให้สันนิษฐานอาการอย่างเงี้ยเป็นพวกหมอนรองกระดูกมัน เคลื่อนนะหมอนรองกระดูกเสื่อมนะที่มันแข็งอ่ะ มันแล้วมันก็เคลื่อนมาโดนเส้นพอเสร็จก็ปวดตลอดเวลาเลยใช่ไหม อืม ก็จะเกิดจากการทำงานพวกนี้ ไม่ไม่ใช่เกิดจากการนอนแล้วตื่นมาเป็น เกิดทำงาน แล้วพอดีหลายๆวันเข้าเวลานอนนอนอาจจะ พอนอนเสร็จหมอนรองกระดูกมัน แข็งมากพอตื่นมาอ้าวเลยแป๊บเลยคราวนี้ลงขาเลย พอกดดูนี่แข็งเลย แล้วก็ดู ลักษณะ ตัวเอียงครับ เดินอาจจะเอียงเอียงหน่อย แล้วก็ ขาน่าจะอ่อนแรงแล้วหน่อยหนึ่งนะ อ่อนแรงตัว จะโดนเส้นประสาท ถ้าให้ฟันธงก็จะอ่อนแรงซีกขวามากกว่า เพราะว่าข้างขวามันนิ่มกว่า แต่ปวดข้างซ้ายมากกว่า ข้างขวาก็ปวดเหมือนกัน ข้างซ้ายนี่อาจจะ อาจจะมีการปัญหาของ สลักเพชร เกร็งหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยนะ ก็คือถ้าเกิดมันมันแข็งมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะลงสองข้างเลย แล้วเรียกว่าหมอนรองกระดูกเสื่อม จุดเริ่มต้นนานๆเข้ากลายเป็นตัว ช่องกระดูกสันหลังตีบแคบปวดสองข้างนะให้เป็นนานๆต้องรีบรักษาให้มันหายนะพอหายก็ไม่เป็นถ้ามันเข้าคืนได้มันก็หาย เจ็บไหมเนี่ย เห็นไหมเจ็บหมดเลยนะข้อทุกข้อเลย ข้อห้าก็เจ็บข้อสี่ก็เป็น ข้อเลย อ่ะเนี่ยแข็งหมดเลย เหมือนเมื่อวานที่ฝรั่งนะอะไรนะ เป็นจนไปผ่านะอะไรว่ามันเดทใช่ไหม หลังตายเขาบอก หลังเขาเดท แล้วสะโพกเขา สะโพกต้นขาเขาสลีป ฝรั่ง คุยกันแทบจะไม่ค่อย สลีปก็คือนึกว่าปวดตอนนอนที่ไหนได้ มันชา แล้วก็หลังชาจนรู้สึกว่าเหมือนมันตายแล้วอะไรเงี้ยนะ
เส้นนี้ที่กดเนี่ยเจ็บ
แล้วขา ขาสะโพกเป็นลักษณะ
เจ็บมากเลยครับ
ไม่รู้สึกอะไรคือมันนอนหลับ ก็คือมัน
แต่ตรงนี้ด้วย เจ็บตรงนี้ที่กดเนี่ยเจ็บ
ภาษาต่างประเทศนี่ก็ ใช้คำง่ายๆดีนะ พอแฟนมาว่ามันมันต้องเวกแล้วมันต้องตื่นไปแล้วที่มันสลีป มันดีขึ้น อันนี้ก็น่าจะดีขึ้นได้นะเนี่ย เริ่มนิ่มแล้ว กดไปมันจะระบมนะ แข็งดีแท้เลยเนี่ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ เจ็บ โอ้ โอ้ โอ้ย
เนี่ยมันจะนิ่มจะอ่อนแรง
ตรงนี้
ขาไม่มีแรงอ่ะ
จากจุดที่กดเนี่ยเจ็บตรงนี้ก็เจ็บ
เส้นก็ตึงเลยนะเนี่ย เห็นไหมมันจะดังกึกๆเนี่ยคือมัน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 ไม่มีแรงละ เส้นแข็งจน เนี่ยตรงนี้มันชอบสลีป แฮมสตริงเนี่ยมันชอบแบบตึงมาก ตึงจนมันชาชาจนมันสลีปจนมันนอน นะต้องขายนะขายแล้วก็
โอ้ โอ้
หายได้